อ่ะและหลังจากที่น้องเรียนเนื้อหาทั้งหมดจบแล้วนะครับและน้องทำโจทย์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับแน่นอนที่สุดเวลานี้เวลาที่เราต้องทำก็คืออะไรครับก็มาคือเขียน map สรุปโอเคป่ะและ map สรุปนี้ก็คืออะไรจ๊ะก็คือ X-Map เนอะแล้วสำหรับ X-Map ตัวนี้พี่บอกน้องเลยค่ะน้องเปิดมาหน้านี้เลยแทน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 เปิดมาหน้า7เนอะเปิดมาหน้า7แล้วน้องจดตรงนี้กับพี่เลย X-Map งานพลังงาน โอเคนะคะและสำหรับ X-Map งานพลังงานแน่นอนที่สุดพี่จะเจาะไปที่นี่เลยน้องไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่จะเจาะไปที่อะไรคะหัวใจเนอะเจาะไปที่หัวใจนะคะ heart นะ heart ใช่ป่ะน้องบอก hurt ไม่ hurt นั่นมันอกหักนะคะ heart คือหัวใจแล้วถ้าน้องพูดถึงหัวใจของงานพลังงานนะครับอย่าลืมเด็ดขาดพี่บอกไปแล้วหัวใจของงานพลังงานอยู่ในไหนครับ กฎ อนุรักษ์พลังงานนึกออกใช่ไหมน้องเรียนทั้งหมดมาเนี่ยน้องคงเห็นแล้วแหละว่าหัวใจของมันอยู่ที่กฎอนุรักษ์พลังงานเพราะกฎอนุรักษ์พลังงานคือตัวที่เชื่อมงานกับพลังงานเข้าด้วยกันโอเคปะคะแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงกฎอนุรักษ์พลังงานนะคะถ้าน้องจำได้เราเรียน2ข้อใช่ไหมคือ1ถ้าไม่มีงานมากระทำ E1 กับ E2 ต้องมีค่าเป็นไงเท่ากันใช่ปะ2ถ้ามีงานมากระทำงานต้องเปลี่ยนไปเป็นพลังงานฉะนั้นน้องจะได้ E2 เท่ากับ E1 บวก W ใช่ไหมคะแล้วจริงๆพี่แอบบอกน้องเลยค่ะว่าเคล็ดลับนะคะของกฎอนุรักษ์พลังงานน้องสามารถรวบ เป็นสมการเดียวได้ก็คืออะไรครับก็คือสมการกฎข้อที่2มองออกใช่ไหม E2 เท่ากับ E1 บวก W ใช่ปะถามว่าทำไมพี่ถึงบอกว่ารวบได้น้องดูสิคะถ้า W เป็น0เห็นไหมมันกลับมากฎข้อที่1ใช่ปะถ้า W ไม่ใช่0มันก็คือตัวนี้แหละกฎข้อที่2ทันพี่นะฉะนั้นเมื่อน้องพูดถึงหัวใจของงานพลังงานพี่บอกเลยค่ะว่าหัวใจของพลังงานพลังงานคืออะไรคือสูตรนี้เลย E2 เท่ากับ E1 บวก W ทันพี่โนแล้วพอน้องได้หัวใจของงานพลังงานปุ๊บพี่อยากจะย้ำเตือนตรงนี้นิดนึงค่ะเริ่มจากตัวแรกก่อนตัวแรกคือใครคะตัวแรกคือ E นะแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึง E เวลาน้องพูดถึง E น้องจำได้นะครับว่าเวลาเราวิเคราะห์ E น้องจะดู E แค่กี่ตัวครับ3ตัวจริงไหมก็คืออันที่1น้องดูก่อนว่าเฮ้ยวัตถุมีความสูงไหมถ้าวัตถุมีความสูงวัตถุมีอะไรครับพลังงานศักย์ E เท่ากับ mgh จำได้เนอะอันที่สองน้องดูค่ะว่าวัตถุในแต่ละจุดมีความเร็วไหมถ้ามีความเร็วมีอะไรครับพลังงานจลน์ 1/2 m v กำลังสอง จำได้เนอะและอันสุดท้ายค่ะน้องก็ดูค่ะว่าวัตถุแต่ละจุดเฮ้ยมันมีการดึงสปริงยืดหดไหมถ้าเกิดมีสปริงยืดหดต้องมีอะไรคะพลังงานสปริง E เท่ากับอะไรละ1/2 K x กำลังสองทันพี่ป่ะและถ้าเกิดน้องพูดถึงค่า K เมื่อไหร่อันนี้หลายคนชอบลืมถ้าน้องพูดถึงค่า K เมื่อไหร่น้องอย่าลืมนะครับว่า K ตัวนี้คืออะไรคือค่าคงที่ของสปริงใช่ไหมแล้วค่าคงที่ของสปริงก็คืออะไรครับก็คือค่าที่บอกเราว่าเฮ้ยถ้าจะยืดมัน1เมตรเนี่ยต้องใช้แรงเท่าไหร่ทันพี่ป่ะซึ่ง F ตัวนี้เท่ากับอะไรจ๊ะ kx โอเคนะฉะนั้นการพิจารณาพลังงานทุกคนทำได้ แค่พิจารณาว่าเฮ้ย3 state อะความสูงความเร็วสปริงยืดหดแม่งมีไหมถ้าเกิดมีน้องก็เอาพลังงานเป็นไงบวกเข้าไป จบ ทันพี่นะในขณะที่ตัวที่2ค่ะตัวที่2ที่น้องต้องรู้จักก็คือตัวที่มีชื่อว่าอะไรครับ งานโอเคไหมแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงงานเมื่อไหร่น้องจำไว้เลยค่ะว่างานตัวนี้ก็คืออะไรครับผลลัพธ์ที่เกิดจากแรง ไปลากวัตถุให้เคลื่อนที่ได้ระยะ s โอเคป่ะฉะนั้นงานตัวนี้น้องหาได้จากอะไร W เท่ากับอะไรคะ Fs ทันพี่นะและสิ่งที่น้องต้องระวังมีอยู่แค่นิดเดียวก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดแรงไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับระยะทางน้องต้องเป็นไงแตกแรง จำได้ใช่ปะกับอันที่สองถ้าเกิดแรงมีทิศสวนทาง งานต้องเป็นไงลูก ติดลบ โอเคนะฉะนั้นในกรณีที่1เดี๋ยวพี่วาดรูปให้เร็วๆนะคะสวยๆ ในกรณีที่1ถ้าเกิดแรง ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับระยะทางใช่ไหม W เท่ากับอะไรคะ F cos theta คูณ S นึกออกใช่ปะกับกรณีที่2ถ้าเกิดแรงสวนทาง แรงสวนทาง ถ้าเกิดแรงสวนทาง W เท่ากับอะไรลบ Fs จำได้ใช่ปะ และแน่นอนที่สุดอันสุดท้ายค่ะอันสุดท้ายที่น้องต้องห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือถ้าน้องพูดถึงงาน น้องต้องรู้จักใครที่คู่กันมาคะกำลังโอเคป่ะแล้วกำลังพี่ตัวนี้น้องหาได้จากอะไร W ส่วน T หรือก็คืองานที่ทำได้ใน1วินาที โอเคป่ะฉะนั้นถ้าเกิดน้องพูดถึงงานพลังงานนะพี่บอกเลยหัวใจของมันคืออะไรครับคือสมการนี้แหละ แล้วถ้าเกิดน้องเจอสมการนี้น้องต้องรู้จักพลังงานน้องต้องรู้จักงานโอเคป่ะแล้วถ้าเกิดน้องรู้ทั้งหมดนี้ปุ๊บพี่บอกเลยบทงานพลังงานเป็นไงครับ จบบริบูรณ์เนาะแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันเยอะๆนะครับ